สวัสดีครับ ผมก็จะมาพา สอนโหลดโหลดเกมยิงธนูครับ โหลดสอนโหลดเกมยิงธนูอ่ะ กดตามผมครับ
เราก็ขาดความมั่นใจฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีด้วยความที่ว่าพี่ตู่อ่านข่าวมาสามสิบสาม
นี่นะ
ก็จะมีแฟนคลับ
เอาครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้กดตามผมอะ นะกดผิดกดผิด ให้กดเข้าไปใน YouTube ครับ รอครับ เดี๋ยว เรา พิมพ์ว่าเกมวิธี นี่ครับรอ แบบ ให้เลือกไอ้นี่ นะ กดติดตามเขาเจ้าด้วยนะครับ จะเป็นอย่างนี้
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกโปรเกม
กดเข้าไปลิงก์เลย นี่ครับกดเข้าลิงก์เขาเลยกดเข้าลิงก์เลย แล้วรอครับ เออเดี๋ยวมัน เดี๋ยวแป๊บครับ นี่นะ มันจะขึ้นเป็นตัวแบบโหลดได้นะครับ กดดาวน์โหลดพอดาวน์โหลดเสร็จครับ แล้วพอนั้นไปติดตั้งกัน นี่ แล้วผมจะเข้าให้ดู เข้าละ ครับเข้าแล้ว แล้วผมก็จะทำให้ดูครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู รอก่อนครับ กดเล่น กดไอ้นี่ครับ รอครับ กดตรง กดตรงนี้ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปรูปแบบ รูปเพชร แล้วรอครับรอรอรอ รอก่อน มันจะเป็นอย่างนี้ อ่าแต่ก่อนเพชรคุณจะมีศูนย์ให้ทุกคนซื้อก่อน ซื้อบอสเออซื้อ ซื้อบอส เพชรคุณก็จะเพิ่มครับ เพชรคุณก็จะเพิ่มครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมแบบ มาอันนั้นกันต่อครับ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มากดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยครับ บายครับ เนี่ยบาย บาย